สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ให้นะคะ ในแนวทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาดูกันเลยค่ะ การคิดคำนวณที่แอดคิดออกมาได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีตามนี้นะคะ มาดูกันเลย ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ได้นะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เป็นได้แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ ลาวสตาร์ ตัวที่หนึ่งแอดได้คิดออกมาได้เจ็ดได้สองได้ห้า หนึ่ง แปด ห้า มีหกตัวเท่านั้นนะคะ ที่การคิดคำนวณการคิดออกมาได้ได้แค่หกตัว ตัวแรกตัวฟันธงในวันนี้คือ ชนที่ห้านะคะ ฟันรูดห้านะคะลาวสตาร์ในวันนี้นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยค่ะ ตัวจับคู่ตัวแรกนะคะคือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดห้า สองหนึ่ง สองแปด สองห้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าห้านะคะ คู่แรกนะคะได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดห้า สองหนึ่ง สองแปด สองห้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าห้านะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยค่ะ มาดูตัวฟันธงวันนี้นะคะว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ตัวฟันรูดเน้นๆของแอดนะคะคือห้านะคะ คู่แรกที่แอด จะวงให้นะคะ ที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ แอดว่าวันนี้น่าจะมาที่ ห้าแปด สองแปด เจ็ดแปดนะคะ สองห้าเจ็ดห้า เปอร์เซ็นต์เบิ้ล แต่ถ้าน่าจะถ้าจะมาน่าจะมาเป็นเจ็ดห้านะคะ แต่แอดใจแอดชอบสามตัวนี้นะคะ ถ้าชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านเลยค่ะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องเหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง เก้าเก้า แอด พี พารวย ให้แอดด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยแค่กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้รวยๆนะคะ